สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับพ่ออาร์ตนะครับพ่ออาร์ตเข้าครัวนะครับกับกินบินช้อปวันนี้ก็จะมารีวิวนี่นะครับซุปญี่ปุ่น อันนี้ซื้อมา320นะ ในกล่องนึงจะมี8ซองเป็นซุปที่ ทำกินง่ายๆนะครับเป็นซองฉีกใส่ถ้วยนะฮะอร่อยอร่อยมากๆซึ่งซุปตัวนี้เพื่อนๆคงอาจจะสงสัยว่าอ้าวจริงๆไปซื้อซุปกระป๋องมาเก็บก็ได้นี่นาแต่บอกเลยครับอันเนี้ยเก็บรักษาง่ายกว่ากินพื้นที่น้อยกว่านะครับ8ห่อเนี่ยมันแค่นี้เองอะถ้าเกิดคุณรำคาญคุณก็เอา กล่องทิ้งเหลือแต่ซองนะครับใส่ขวดโหลสวยๆไม่ได้เป็นกระป๋องนี่เก็บกันเหนื่อยเลยนะก็ผมไม่ชอบเก็บเป็นแบบนี้มากกว่านะและของญี่ปุ่นนั้นคุณภาพไว้ใจได้ที่สำคัญนะครับ1ห่อนะฮะอันนี้เป็นซุปข้าวโพด1เสิร์ฟนะครับ1ห่อเนี่ยผสมกับน้ำประมาณ150มิลลิลิตรนะครับก็ประมาณ ถ้วยกาแฟ2ถ้วยใส่ลงไปในชามก็ ให้แคลอรี่50กิโลแคลเท่านั้นนะฮะส่วนซุปมันฝรั่งนะครับจะหนาหนักนิดนึงนะครับ62กิโลแคลอรี่ก็เป็นอะไรที่สาวๆคงจะชอบนะกินเป็นข้าวเย็นหรือดึกๆแบบ4ทุ่มเคอร์ฟิวแล้วตื่นมาโอ้โหหิวติดซีรีส์ทำไงดีก็อันเนี้ยชงกิน1อันได้ หรือว่าเด็กๆน้องๆหนูๆลูกๆนะครับตอนเช้า1ถ้วยกินตอนเช้าขนมปังแผ่นหนึ่งปิ้งผมว่าก็ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีทำไม่ยากเลยนะครับก็ <laughs> พูดเหมือนมันต้องมีวิธีกรรมมากมายแต่แค่เอาถ้วยมานะครับฉีกซองใส่ผงซุปลงไปในถ้วยนะครับแล้วก็ใช้น้ำร้อนต้มเดือดนะครับจากการน้ำร้อนนี่แหละ ผมแนะนำว่าคร่าวๆเริ่มจาก1ถ้วยกาแฟที่บ้านก่อนถ้วยมาตรฐานนะครับไม่เอาถ้วยใหญ่ๆนะถ้วยมาตรฐานกาแฟร้อนนะครับ ใส่ไป1ถ้วยแล้วก็คนคนไปเรื่อยๆเนี่ย จนมันเริ่มละลายนะครับถ้ารู้สึกว่าอยากจะได้เหลวหน่อยก็เติมน้ำลงไประวังนะครับอย่าเติมน้ำมากเกินไปเดี๋ยวจะเหลว อย่างตอนนี้เนี่ยกำลังดีแล้วพอทิ้งไว้สักแป๊บเดียวนะครับไม่เกินสัก30วินาทีพักไปนิดนึงก่อนให้เจ้าข้าวโพดนะครับมันพองตัวสวยงามนะครับรับประทานได้ทันทีนะครับถ้าอยากจะเติมเกลือพริกไทยใส่ได้แต่พี่อาร์ตบอกเลยว่ารสชาติเดิมๆก็อร่อยมากมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วันก่อนผมมีลองไปทีแหละคือตั้งเตาเลยเอาหม้อลงน้ำลงใส่ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอา ผงใส่ลงไปนะครับ อย่าทำนะครับไม่ work มากๆมัน เหมือนมันเกาะเป็นก้อนมันเละอะแนะนำว่าเขาออกแบบมาให้เรากินง่ายๆอยู่แล้วนะครับอย่าไปวุ่นวายกับมันมากเอาน้ำร้อนจากกาใส่ลงไปง่ายๆแล้วคนๆนะครับ ออกมาเนี่ยอร่อยแบบมากๆ อร่อยเวอร์เลยอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับอร่อยหอมน่ากินมากๆนะครับใครสนใจก็ไปหาซื้อกันหน่อยแล้วกันครับอันนี้ก็ไม่รู้เมืองไทยมีขายหรือเปล่าแต่ผมก็สั่งมาจากในไลน์เหมือนกันนะครับก็ช่วงนี้ช้อปปิ้งออนไลน์ครับราคาถ้าจำไม่ผิด300กว่าบาทแล้วมันก็สวิงไปสวิงมาผมไม่ค่อยได้จำ detail เพราะว่าสั่งหลายอย่างแล้วก็รวมค่าส่งทีเดียว ง่ายดี ก็คลิปหน้านะครับยังมีอีกหลาย item นะครับที่เราสั่งจากญี่ปุ่นมากินกันในช่วงนี้ ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกริ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกินบินช้อปนะครับวันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย